วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องของขวัญ เอ้ยของของขวัญ <laughs> ซื้อมา
อยากได้ของขวัญ
เป็น อยากได้ของขวัญแบบนี้เหมือนกัน แต่ไม่มีใครให้ ให้แต่คุกกี้นะคุกกี้หลายกระป๋องอะไม่มีใครให้ของเล่นเลยอ๋อมีอยู่ชิ้นหนึ่งกันนี่เป็นชิ้นแรกเลยสองพันสิบหก สองพันสิบหก
สิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ดนะครับที่ซื้อนะครับ สองพันสิบเจ็ดเลยแหละ อันนี้มันคือ Star Wars Rebel สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ มันคือบ้านบ้านเราไม่มาขายนี่เจ็บใจนะครับ The Fifth Brother Inquisitor สุดยอดเลย Fifth Brother มีนี่ด้วย Tassulis Admiral Ackbar มี lightsaber อ๋อนู่นข้างล่าง เห็นไหมครับ โอเคดูหน้าดิ ใช้ได้เลยนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ